ก็ดีใจค่ะที่ ได้มีคนมาให้กำลังใจเมย์ค่ะ ตอนนั้นอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ลอนดอน สองพันสิบสอง ค่ะ ตอนนั้นก็อาจจะแพ้หวังซินไปอาจจะแพ้เรื่องประสบการณ์ค่ะ แต่ตอนนี้ก็คิดว่า น่าจะมีกำลังใจที่เข้มแข็งพอค่ะ ค่ะ ก็รู้สึกว่าเรามีโอกาสที่จะสา- สามารถคว้าเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกได้ค่ะ เมย์ก็จะทำมันให้ได้ค่ะ
อดทนอดทนอดทนหน่อยอดทนหน่อย
ค่ะ ก็รู้สึก รู้สึกคิดว่าโค้ชเป็นโค้ชที่ค่อนข้างที่จะดูแลเมย์เป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็โค้ชเป็น คล้ายกับพ่อคนที่สองของเมย์ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าโค้ชก็เป็นโค้ชที่ดี แล้วก็ ทำหน้าที่ของเขาดีที่สุดค่ะ